สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคนึงนุช สำทับน้ำ จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง บนเส้นทางสร้างการศึกษาในวิถีชุมชน ค่ะ บนเส้นทางสร้างการศึกษาในวิถีชุมชน มีประเด็นสำคัญจำแนกได้สามประเด็นใหญ่ๆ คือ หนึ่ง กระบวนการและเนื้อหาการเรียนรู้ที่เปลี่ยนไปตามวิถีชีวิต สอง เปลี่ยนชุมชนเป็นเวทีการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ สาม หัวใจของหลักสูตรท้องถิ่นที่แท้ ค่ะ ประเด็นที่หนึ่ง กระบวนการและเนื้อหาการเรียนรู้ที่เปลี่ยนไปตามวิถีชีวิต การเปลี่ยนแปลงด้านการเรียนรู้ถือเป็นจุดสำคัญที่สุดหรือเป็นจุดศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของโรงเรียนก็คือการเปลี่ยนแปลงในด้านการจัดกระบวนการการเรียนรู้ของชุมชน จากการเรียนรู้แบบดั้งเดิมที่เอาวิชาเป็นตัวตั้ง มาเป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่มีวิถีชีวิตเป็นแกนกลาง ค่ะ การเรียนรู้อย่างมีอิสระ การเรียนรู้อย่างมีอิสระที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการเรียนรู้อย่างอิสระ อย่างน้อยในสองมิติ หนึ่ง อิสระเชิงเวลา กล่าวคือผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา การเรียนรู้ไม่จำกัดด้วยเวลาเชิงโครงสร้างตามตารางสอนเท่านั้น แต่การเรียนรู้อยู่รอบตัวของผู้เรียน สอง อิสระเชิงสถานที่ เนื่องด้วยโรงเรียนได้ใช้โรงเรียนและชุมชนเป็นเวทีแห่งการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีอิสระเชิงสถานที่ในการเรียนรู้ โรงเรียนได้สร้างแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายขึ้นมา ส่วนระบบการศึกษาที่มีความยืดหยุ่น จัดการจัดการเรียนรู้ที่ไม่ยึดติดรูปแบบไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการไปตามสภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน แต่มีเป้าหมายให้ผู้เรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ตามเจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ส่วนประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนก็คือ ยึดสภาพชีวิตจริงปัญหาความต้องการของชุมชนเป็นโจทย์ โดยการนำเรื่องราวสภาพปัญหาในวิถีชีวิตของผู้เรียน ซึ่งต้องประสบพบเห็นเป็นประจำ มาสร้างเป็นสาระการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระ ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ทำงานร่วมกับชุมชนเป็นการจัดการเรียนรู้ที่ไม่แปลกแยกจากชุมชน กล่าวโดยสรุป การศึกษาที่มีความยืดหยุ่นนั้น เป็นการศึกษาที่เกิดการศึกษาตามสภาพจริง โดยยึดปัญหาจากสภาพความเป็นจริงในพื้นที่ เป็นการศึกษาที่ มุ่งให้เห็น เกิดการนำไปใช้พัฒนาการดำเนินชีวิตของคน เป็นการศึกษาที่เชื่อมโยงเรื่องต่างๆ และเป็นการศึกษาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้เรียน ค่ะ ส่วนความหลากหลายวิธีการศึกษาการเรียนรู้ผ่านสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ จนถึงหอกระจายข่าว นั้นเป็นเวทีและวิธีการเรียนรู้ที่สำคัญของคน เพราะถ้าเราพัฒนาหรือยกระดับจากการบริโภคสารสนเทศที่มาจากสื่อมาเป็นกระบวนการทางการศึกษาก็จะทำให้เราเรียนรู้จากสื่อต่างๆได้ตลอดเวลา ส่วนการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ถือเป็นวิธีการเรียนรู้ที่สำคัญอีกประการหนึ่ง เช่น ในชุมชนหนึ่ง มีคนที่ประกอบอาชีพเลี้ยงปลาที่หลากหลายชนิด ถ้ามีการเชิญผู้ที่ประกอบอาชีพเดียวกันมาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และเกิดการเรียนรู้ร่วมกันขึ้นมา ประเด็นที่สองนะคะ เปลี่ยนชุมชนเป็นเวทีการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ การใช้ชุมชนท้องถิ่นเป็นเวทีแห่งการเรียนรู้นั้น ถือว่ามีความสำคัญยิ่งและเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของโรงเรียน เพราะการใช้ชุมชนเป็นเวทีแห่งการเรียนรู้นั้น เท่ากับโรงเรียนได้ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในการจัดการศึกษาสำหรับชุมชน ทั้งนี้มีเป้าหมายของการใช้ท้องถิ่นเป็นเวทีแห่งการเรียนรู้นั้น เพื่อให้ชุมชนเกิดการพึ่งตนเองได้ทั้งในด้านการศึกษาการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตของชุมชน อันจะนำไปสู่กระบวนการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนต่อไป ค่ะ ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สามนะคะ หัวใจของหลักสูตรท้องถิ่นที่แท้ มีภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นฐาน หลักสูตรท้องถิ่นเพื่อการพัฒนานั้น ควรจะต้องนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นฐานในการจัดการศึกษา และเป็นหลักสูตรที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นนั้นๆ เช่นในชุมชนที่คน ประกอบอาชีพปั้นหม้อ หลักสูตรท้องถิ่นก็ต้อง เรียนรู้การปั้นหม้ออันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน หลักสูตรท้องถิ่นต้องเน้นการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงของคนในชุมชน จากการศึกษาในหลายๆพื้นที่ พบว่าหลักสูตรท้องถิ่นที่ประสบความสำเร็จนั้น จะต้องเป็นหลักสูตรที่ชาวบ้านได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในกระบวนการการจัดทำหลักสูตร ค่ะ ส่วนประกอบสุดท้าย หลักสูตรท้องถิ่น เพื่อการพัฒนาก็คือผลประโยชน์ของการทำหลักสูตรท้องถิ่นจะต้องตกอยู่ในชุมชน และการใช้หลักสูตรท้องถิ่นดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ